อ่ะเราไปดูข้อที่ยี่สิบสี่นะครับ ก็ เอ็นคณิตศาสตร์มีนะห้าสี่นะ ข้อที่ยี่สิบสี่ตอนที่สองกำหนดให้กราฟ y เนี่ยเท่ากับ fx นะเป็นเส้นโค้งที่อยู่เหนือแกน x อ่ะและมีความชันของเส้นสัมผัสเนี่ย นะ อ่าความชันของเส้นสัมผัสเส้นโค้งที่จุด x y ใดๆนะเท่ากับ หก x บวก สอง b เมื่อ b คือจำนวนจริง ถ้าพื้นที่ที่ปิดล้อมด้วยเส้นโค้งนี้เนี่ยจาก x เท่ากับศูนย์ถึง x เท่ากับหนึ่งแล้ว f มีค่าต่ำสุดสัมพัทธ์ที่จุด x ในข้อใดต่อไปนี้ นี่ก็ไม่เกี่ยวเนาะขอโทษทีนะครับ ติดมาหมดเลย อ่ะมาดูข้อนี้นะครับ เขากำหนดว่า y เนี่ยเท่ากับ fx ใช่ไหม แล้วเขาบอกว่าเป็นเส้นโค้งที่อยู่เหนือแกน x หมายความว่าอย่างนี้สมมตินี่แกน x นี่แกน y เนาะ ก็เป็นเส้นโค้งอ่าเป็นโค้งอะไรก็ได้แต่ต้องอยู่เหนือแกน x ถูกไหมข้างล่างไม่เกี่ยวใช่ไหม แล้วเขาบอกว่า เส้นโค้งที่จุด x y ใดๆไม่ว่าจะเลือกจุดใดบนเส้นโค้งนี้มาเนี่ยนะ เส้นสัมผัส ความชันของเส้นสัมผัสเส้นโค้งคือความชันของไอ้พวกนี้เนี่ยที่สัมผัสเส้นโค้งเนี่ยปึ๊บนี่ เท่ากับ หก x บวก สอง b ทั้งหมดใช่ไหมเมื่อ b เป็นจำนวนจริงนะ ถ้าพื้นที่ใน ถ้าพื้นที่ที่ปิดล้อมด้วยเส้นโค้งนี้เนี่ยจาก x เท่ากับศูนย์ถึงหนึ่งเนี่ยก็คือช่วงนี้ถูกไหม กราฟแล้วก็ยังไม่รู้ถูกไหมเขาถามว่า มี f แล้ว f อ่าถ้าพื้นที่ เขาถามว่า f มีค่าต่ำสุดสัมพัทธ์ที่จุด x ในข้อใดต่อไปนี้นะ อ่ะเรามาดูกันนะครับข้อนี้นะ อ่ะอันนี้กราฟคร่าวๆก็จะเป็นอย่างนี้เขาให้หาเราหาจุดต่ำสุดใช่ไหม อ่าเริ่มแรกจาก y เท่ากับ fx ใช่ไหม ความชันของเส้นโค้งเนี่ย ความชันของเส้นโค้งคือ diff นั่นเองนะครับ diff y by dx ก็เท่ากับ diff x นะครับ อ่าซึ่งเขาบอกว่าความชันของเส้นโค้งเนี่ยเป็น หก x บวก สอง b ใช่ไหม เพราะฉะนั้นก็เท่ากับ หก x บวก สอง b อ่าเป็นตัวนี้ใช่ไหม ทีนี้เราก็เลยรู้ว่าดังนั้น จาก f diff x เนี่ยเท่ากับ หก x บวก สอง b ใช่ไหม เพราะฉะนั้น fx อ่า integrate f diff x นะ ก็จะเท่ากับ integrate อ่า หก x บวก สอง b ใช่ไหมอ่า dx คราวนี้ก็มี dx ก็จะได้เป็น fx ถูกไหมเท่ากับ อ่า integrate ตัวนี้ก็เป็น หก x กำลังสองส่วนสองเนาะ บวก สอง bx ใช่ไหมแล้วก็บวก c อ่าได้เป็น fx เป็นตัวนี้ ทีนี้เนี่ยเขาบอกว่าพื้นที่ที่ปิดล้อมด้วยเส้นโค้งนี้เนี่ยจาก x เท่ากับ x เท่ากับศูนย์ถึง x เท่ากับสองเนี่ยจะเท่ากับ x เท่ากับศูนย์ถึง x เท่ากับหนึ่งนะเติมโจทย์นิดนึงนะครับ ปิดล้อมด้วยเส้นโค้งนี้จาก x เท่ากับศูนย์ไปหนึ่งแล้วเนี่ยอ่า x เท่ากับศูนย์ไปหนึ่งอ่ะเท่ากับ กับ x เท่ากับศูนย์ ถึง x เท่ากับสอง อ่ะ อ่าเป็นเป็นสองเท่าเป็น อ่า พื้นที่ปิดล้อมด้วยเส้นโค้งนี้จากศูนย์ x เท่ากับศูนย์ถึง x เท่ากับหนึ่งเนี่ยเป็นครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งของจากศูนย์ถึงสอง นะ ก็คือ เขาบอกว่าพื้นที่ปิดล้อมเส้นโค้งนี้จาก x เท่ากับศูนย์ถึง x เท่ากับหนึ่งเนี่ย ใช่ไหม เป็นครึ่งหนึ่ง ของเท่ากับศูนย์ถึงสองนะครับ อ่ะก็จะได้ว่าอ่ะรู้ fx มาแล้วว่าเป็นตัวนี้ใช่ไหม อ่ะแล้วก็มาหาพื้นที่ปิดล้อมพื้นที่ปิดล้อมหาไงก็เอา fx มา integrate ใช่ไหม หาพื้นที่ปิดล้อม จาก x เท่ากับศูนย์ ถึง x เท่ากับหนึ่งก่อนนะ ก็จะได้ว่า integrate ตั้งแต่ศูนย์ถึงหนึ่งใช่ไหมของ fx dx นะเท่ากับ หก x กำลังสองส่วนสองก็เป็น สาม x กำลังสองนะ
เพราะฉะนั้นวิธีการทำก็คือลูกแรกเราเปิดไปแล้วใช่ป่ะตั้งแต่หนึ่งถึงหกลูกของ B ลูกที่สองที่เลือกไปแล้วตัวหนึ่งว่าห้าห้าตัว เลือกไปแล้ว
อ่าเป็นตัวนี้
สี่
จากศูนย์ถึงหนึ่งใช่ไหม
สี่แปด สองสองคือ รูปทั้งหมด
อ่ะก็จะได้ว่า อินทิเกรตตัวนี้เนี่ยก็จะเป็น f
เป็นที่
หนึ่งลบ f ศูนย์ใช่ไหม
นะครับ รูปเสาแต่ละลูกมันไม่
อ่ะเท่ากับ
นะ
อินทิเกรตตัวนี้ก็จะเป็น สาม เอ็กซ์ กำลังสองสามส่วนสาม
ก็เลย เสาเสา
บวก สอง บี เอ็กซ์ กำลังสองส่วนสองเนาะ บวก ซี เอ็กซ์
ว่าเป็นเคสไม่ได้นะ
นะ ตั้งแต่ศูนย์ถึงหนึ่ง
ลูกมันไม่ซ้ำกันนะครับ
อ่ะโดยพื้นที่ปิดล้อมเนี่ย
ลูก
นะพื้นที่ปิดล้อมก็จะเท่ากับ
เสาแต่ละลูก
อันนี้เป็น x กำลังสาม บวก bx กำลังสอง
ลูกที่หนึ่งออก
บวก cx
ลูก
จากศูนย์ถึงหนึ่งใช่ไหม
ออกสองลูกที่สองออก
อ่าทีนี้ f หนึ่งคืออะไร
เนาะ เห็นไหม
อ่าเท่ากับ
ได้ทั้งหมด
f หนึ่งลบ f สองใช่ไหม
มีทั้งหมดลูกเต๋าหกลูก
อ่าก็จะเท่ากับ
กี่หน้าครับ หกหน้าถูกไหมหกคูณหก
f หนึ่งก็คือแทนหนึ่งเข้าไปใช่ไหมหนึ่งบวก b คูณหนึ่งบวก c คูณหนึ่ง
ห้า
ลบกับ f
ด้วยหก
อ่าอ่าไม่ใช่ f หนึ่งลบ f ศูนย์ ลบกับ ศูนย์ บวก b คูณศูนย์ บวก c คูณศูนย์ ใช่ไหม
เพื่อความง่ายเรา
จริงๆมี d ด้วยนะเป็นค่าคงที่แต่ว่าก็ถูกตัดออกไปเมื่อเอามาลบกันอยู่ดีเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องเขียนตั้งแต่แรกก็ได้นะ ก็เท่ากับหนึ่งบวก b บวก c แล้วก็ลบศูนย์อ่า ก็จะได้ว่าเท่ากับ
ได้ออกมาเป็น
b บวก c บวกหนึ่ง
ห้าส่วนสามสี่สามส่วนหก
นะ
ลูก ห้าส่วนสามร้อยยี่สิบสี่ เท่ากับห้าส่วนสามร้อยยี่สิบสี่นะครับ
อ่ะได้ได้พื้นที่ปิดล้อม
ข้อที่สอง ไม่ได้เนาะ ให้ดูว่าวิธีการจดที่กับเสาที่
จาก x เท่ากับศูนย์
ไม่เรียนเราต้อง
ถึง x เท่ากับหนึ่งเนี่ย
แบบเดิม
คือ
แต่ว่า
b บวก c บวกหนึ่ง
สี่แบบนะ
อ่า
เคส
เก็บไว้ก่อนเนาะ
เป็นหนึ่งสองสามนะ แต่ว่าแต่ละลูกแตกต่าง
ทีนี้เราก็ไปพิจารณาอีกตัวหนึ่ง
เนาะงั้นเราก็ไปดูว่าสิ่งทั้งหมด
พิจารณาพื้นที่ปิดล้อม พิจารณา
พอรู้แล้วเสร็จปุ๊บเราก็ไปดูวิธีที่เราก็ดูของวิธีการครับ การการให้ความสำคัญเราวิเคราะห์ค่า
x เท่ากับศูนย์ถึงสอง นะครับ x เท่ากับศูนย์ถึง x เท่ากับสองก็จะได้ว่า อินทิเกรตของ f(x) dx ถูกไหม เท่ากับอินทิเกรต ศูนย์ถึงสอง สาม เอ็กซ์ ยกกำลังสองบวก สอง บี เอ็กซ์ บวก c dx อ่ะก็จะเท่ากับ ได้เป็น สาม x กำลังสามส่วนสาม บวก สอง บี x กำลังสองส่วนสอง บวก cx อ่ะอันนี้จะบวก d ให้ดูก่อนนะ ซึ่งเดี๋ยวมันจะไปถูกตัดกันเอง ก็บวกมาก็ได้ไม่เป็นไร ก็จะเท่ากับ x กำลังสามบวก bx กำลังสอง บวก cx บวก d นะ อ่าเป็นตัวนี้
ข้อสิบเก้านะ
ทีนี้เนี่ยก็แทนค่าเข้าไปใช่ไหม
นักเรียนน้องๆหกแปดร้อยคนสอบวิชาเรียน
ก็ได้เท่ากับ
ประกาศผลสอบนะครับ มีการแจกแจงสถิติ
f สอง ลบ f ศูนย์ถูกไหม
ค่าเฉลี่ยของ สอบคือหกสิบคะแนน
เท่ากับ f สองเนี่ยก็คือ
คือแปดคะแนน
สองกำลังสามบวก b คูณสองกำลังสอง
แพรวาสอบได้หกสิบแปด มิมี่สอบได้น้อยกว่าแพรวาอยู่
บวก c คูณสองบวก d ใช่ไหม
แล้วจำนวนนักเรียนที่สอบได้คะแนน
แล้วไปลบกับ ศูนย์เนี่ยก็เป็นศูนย์เลยเนาะศูนย์บวกศูนย์บวกศูนย์แล้วก็บวก
มากกว่ามิมี่และน้อยกว่าแพรวาเป็นจำนวนเท่าไหร่
d ใช่ไหม
ดูที่ตารางหาค่า Z
อ่ะ
ถ้า Z เป็นหนึ่ง
ทีนี้ก็จะได้เท่ากับ
เป็นหนึ่งสาม
วงเล็บแรกเนี่ยเป็นแปดบวก สี่ บี ใช่ไหมบวก สอง ซี
ระวังใช้อะไร
บวก d
ครับ
แล้วก็ไปลบ d
ห้าร้อย
ซึ่งบวก d กับลบ d เนี่ยก็ตัดกันได้ถูกไหม
สองคน
เพราะฉะนั้นก็จะเห็นว่าทำไมเราถึงไม่ต้องเอา b เอา d เข้ามาใส่ในตอนแรกก็ได้
ทำอะไรบ้าง
ก็จะได้เท่ากับ สี่ บี
คำนวณอะไรบ้างโจทย์บอกค่า
บวก สองซี บวกแปด
ความเฉลี่ย
อ่ะ
วาเป็น
อันนี้ก็เป็นพื้นที่ปิดล้อมนั่นเอง
จำนวนมาตรฐานเป็น
นะพื้นที่ปิด เพราะฉะนั้น
แปด แพรวาได้หกสิบแปด
พื้นที่ปิดล้อม
มิมี่ได้น้อยกว่าแพรวาอยู่
จาก x เท่ากับศูนย์
เรื่องของค่ามาตรฐาน
ถึง x เท่ากับสองเนี่ยคือ
เพราะฉะนั้นโจทย์ให้มาทั้งค่าเฉลี่ยให้มาทั้งค่า
สี่ บี บวก สอง ซี บวก แปด
เราหาค่าได้ยัง
นะ
หาค่ามาตรฐานของแต่ละตัวได้แล้วครับ
และทีนี้จากโจทย์ที่เขาให้มาจากโจทย์
แล้วเราก็รู้ เราหาเลยค่ามาตรฐานของมิมี่ก่อน
พื้นที่ปิดล้อม
มิมี่นะ มิมี่ได้หกสิบแปดคะแนนถูกปะ
จากศูนย์ไปหนึ่งไปหนึ่งเนี่ยเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองเท่าของ
คืออะไรนะ คะแนนลบ วาคือหกสิบหารด้วย
พื้นที่ปิดล้อม
หนึ่งมาตรฐานคือแปด ค่ามาตรฐานของมิมี่เป็น
จากศูนย์ไปสองถูกไหม
หนึ่งถูกปะ
เพราะฉะนั้นพื้นที่ปิดล้อมจากศูนย์ไปหนึ่งคืออะไรอ่ะเราก็กลับไปดู
ส่วนค่ามาตรฐาน
ก็คือ b บวก
คือ
c บวกหนึ่งใช่ไหม
หกสิบแปด ไอ้แพรวามันได้น้อยกว่ามิมี่อยู่ก็คือ
อ่า
ห้าจุดสอง
พื้นที่ปิดล้อมของศูนย์ถึงสองคืออะไร
ลบ
เมื่อกี้เพิ่งหามา สี่ บี บวก สอง ซี บวกแปดเนาะ
เพราะฉะนั้นค่ามาตรฐานของมิมี่จะเป็นหนึ่งกับค่ามาตรฐานของแพรวาเป็นเลย คือค่ามาตรฐานมันรู้แล้วเนาะ
อ่ะก็หารเลย ก็จะได้ว่า สอง บี
มาตรฐาน
บวก c
โอเคหลังจากนั้นเดี๋ยววาดกราฟ
บวก สี่ใช่ไหม เท่ากับ b บวก c บวกหนึ่ง
ระหว่าง มิมี่แพรวา
c ตัดกันได้เนาะ
แพรวาเป็น
ก็จะได้ว่า b เนี่ยเท่ากับลบสาม
มิมี่เป็นหนึ่งถูกป่ะแพรวาเป็นลบหนึ่งเราก็ไปหาตัวที่ใต้ตรงของมา
ถูกไหม อ่ะเมื่อเราได้ b เท่ากับลบสามมาแล้ว
หนึ่งนะครับค่า z ก็เป็นหนึ่ง
เราก็ไปแทนใน f(x
สามสี่สามค่า z ที่เป็นหนึ่ง
จากโจทย์ใช่ไหมอ่ะนี่ก็จากโจทย์
เราก็รู้แล้วว่าตอนนี้เราคือ คูณ
เอาไม่ใช่สิจากที่เราหามานะ
เพราะฉะนั้นค่าพื้นที่เส้นโค้งของนี้ก็เป็น
จากความรู้ที่เรารู้ว่า
ข้อนี้ถามว่าระหว่างนี้มีกี่คน
เมื่อกี้เราได้ b เท่ากับลบสามมาแล้วนะเขียนไว้ก่อน
คูณแปด สองหก
จาก
ร้อย คูณกับจำนวนนักเรียนทั้งหมด
จุด สูงสุดต่ำสุดเนี่ย
คือแปดร้อยคน คิดเลขออกมา คิดเลขออกมาเป็น
จากสูงสุดต่ำสุดเนี่ย
ได้ประมาณ
ก็คือ
ห้าร้อยกว่าคนก็ คือ
f diff x เนี่ย
ห้าร้อยสี่สิบกว่าคนถูกไหม
ให้ f diff x เนี่ยเท่ากับศูนย์
เรียก ข้อมูลช้อย
ก็จะได้มาก็จะได้
ช้อยที่หนึ่ง เนาะห้าร้อย
x ณจุด
ไม่ยากเนาะ
สูงสุดหรือว่าต่ำสุดนั่นเองถูกไหม
กลายเป็น
แสดงว่าเราให้ f diff x เนี่ยเป็นศูนย์
ข้อมูล
เขาบอกว่าความชันของเส้นสัมผัสเส้นโค้งนั่นก็คือตัวนี้ก็คือ diff ถูกไหม นั่นก็คือเรารู้ว่า f diff x เนี่ยเท่ากับ
เพราะฉะนั้นหาค่ามา
หก x บวก สอง b ใช่ไหม
ที่แนว y
อ่าก็จะได้เท่ากับ
แนนลบ
หก x บวกกับสองคูณ b b คือลบสามถูกไหม
เราไปวาด
ก็จะได้ หก x ลบหกใช่ไหม
วาดกราฟลบหนึ่ง
อ่า
กราฟ
ทีนี้เราก็จับ f diff x ให้เป็นศูนย์ถูกไหมเพราะว่าเราจะหา x ณจุดสูงสุดหรือต่ำสุด จะได้ว่า x เท่ากับหนึ่งถูกไหมครับ x เท่ากับหนึ่ง อ่าทีนี้เราก็ไปพิจารณาช่วง
กราฟ
อ่าเราไปพิจารณา อ่า f(x) ก่อน
จากนั้นเราก็รู้ว่า
ได้ x เท่ากับหนึ่งมานะ
คูณกับ
ที่จุด
ของนักเรียนทั้งหมดก็
สูงสุดหรือต่ำสุดเราไม่รู้ใช่ไหม
แปดร้อยนั่นเองได้ออกมาเป็นห้าร้อย
x จะเท่ากับหนึ่งอ่า อาจจะได้ x เท่ากับหนึ่งทีนี้ อาจจะอ่านแต่เดี๋ยว จาก f(x) เนี่ยเท่ากับ เมื่อกี้เราอินทิเกรตหา f(x) ออกมาได้แล้วใช่ไหมได้เท่าไหร่วะ อ่ะเป็น สาม x กำลังสองบวก สอง บี เอ็กซ์ บวก c อ่ะก็จะได้ว่าเป็น สาม x กำลังสองลบ หก x บวก c ถูกไหม ซึ่งอันนี้เนี่ยก็เหมือน y เท่ากับ สาม x กำลังสองลบ หก x บวก c นั่นก็เป็นพาราโบลาใช่ไหม หงายเพราะ x เพราะดีกรี x กำลังสองเป็นบวกถูกไหมแสดงว่ากราฟก็จะเป็นรูปนี้ รูปหงาย ถูกไหม จุดอะไรไม่รู้เรารู้ว่ามันหงายแสดงว่าเป็นพาราโบลาหงายแสดงว่าต้องมีจุดต่ำสุดใช่ไหม ต้องมีจุดต่ำสุด อ่ามีจุดต่ำสุดนั่นเอง อ่าจุดต่ำสุดคือยังไง เขาถามว่าอ่าต่ำสุดสัมพัทธ์ใช่ไหมที่จุด x ในข้อใดต่อไปนี้ อ่าแสดงว่าเราก็ได้แล้วว่า x เท่ากับหนึ่ง ฉะนั้น x เท่ากับหนึ่งเนี่ยเป็นจุด ต่ำสุด สัมพัทธ์ หรือสัมบูรณ์ก็ได้นะ สัมพัทธ์ก็คือในช่วงนั้น แต่ว่าสัมบูรณ์คือในทางกราฟ ซึ่งอันนี้มันมีจุดต่ำสุดจุดเดียวอยู่แล้วใช่ไหม ต่ำสุดสัมพัทธ์ตามที่โจทย์บอกก็คือตอบ x เท่ากับหนึ่งนั่นเองนะ ไปดูอีกทีหนึ่งเขากำหนด y เท่ากับ fx มาใช่ไหม แล้วก็บอกว่าเป็นเส้นโค้งที่อยู่เหนือแกน x มีความชันเนี่ยเป็น หก x บวก สอง บี นะที่จุดใดๆที่สัมผัสกับเส้นโค้ง ทีนี้เขาบอกว่าถ้าพื้นที่ที่ปิดโค้งเนี่ยตั้งแต่ x เท่ากับศูนย์ถึง x เท่ากับหนึ่งเนี่ยเป็นครึ่งหนึ่งของ x เท่ากับศูนย์ถึง x เท่ากับสอง เขาหาจุดต่ำสุดสัมพัทธ์เนี่ยเป็นจุด x เท่ากับเท่าไหร่นะ ก็เราก็มาพิจารณากราฟก่อนมันควรจะเป็นอย่างนี้ เป็นอะไรไม่รู้แหละ มันจะเป็นเส้นโค้งอันนี้เราเดาเอา นะสัมผัสเส้นโค้งเป็น หก x บวก สอง บี ทีนี้เราก็ diff มัน diff อ่า diff กันจะได้ f diff x ซึ่งเท่ากับ หก x บวก สอง บี ถูกไหมที่โจทย์กำหนด แล้วก็ integrate มันกลับมาเป็นฟังก์ชัน fx ธรรมดาใช่ไหม ไอ้นี้หาพื้นที่ปิดล้อมก็ integrate fx ที่เราได้มาอีกทีหนึ่งถูกไหม เพราะว่า integrate fx เนี่ยจะได้หาพื้นที่ปิดล้อมใช่ไหมก็ปิดช่วงแต่ศูนย์ถึงหนึ่ง ก็จะได้มาว่าเป็น b บวก c บวกหนึ่ง นะต่อไปเราก็ไปคิดเหมือนเดิมแต่ว่าเปลี่ยนจากเป็นศูนย์ถึงสองแทนนะก็จะได้ หาคำตอบมาเป็น สี่ บี บวก สอง ซี บวกแปด ทีนี้อันนี้เป็นสองเท่าแล้วก็หารสองให้มันใช่ไหม แล้วก็ตัดเท่ากันก็จะได้หาค่า b ได้เป็นลบสาม เมื่อหาค่า b ได้เป็นลบสามเนี่ยแล้วก็ไปแทนใน f diff x เท่ากับศูนย์ใช่ไหมก็จะได้ว่า x เท่ากับหนึ่งเนี่ยเป็นจุดสูงสุดหรือต่ำสุดสัมพัทธ์นั่นเอง นะจริงๆตอบหนึ่งเลยก็ได้แต่เช็คเพื่อความแน่นอนแล้วก็ไปดู fx ใช่ไหมแล้วก็ดูว่ามันเป็นกราฟของพาราโบลาหงายพาราโบลาหงายแสดงว่า มีเพียงจุดต่ำสุดเท่านั้นถูกไหม แสดงว่า x ลบหนึ่งอ่ะ x เท่ากับหนึ่งเนี่ยเป็นจุดต่ำสุดสัมพัทธ์ของกราฟนี้ใช่ไหม นะตอบ x เท่ากับหนึ่ง อ่ะทีนี้มาสอนเดี๋ยวจะสอนดูอ่านิดนึง อ่า ดีกรีสูงสุดเนี่ย อ่าสังเกตเลยนะข้อสังเกต ดีกรีสูงสุดนะ ของ fx หรือกราฟอะไรก็ตามแต่ เราเอาดีกรีลบหนึ่งเนี่ย ดีกรีคือตัวอ่าตัวยกกำลังนะครับดีกรีลบหนึ่งเนี่ยจะเท่ากับ จำนวน อ่าเว้า นะจำนวนเว้าอ่าอย่างเช่นสมมุติ fx เท่ากับ x กำลังห้าบวก สี่ x กำลังสามบวก r บวกไปเรื่อยๆเราดูดีกรีสูงสุดใช่ไหมดีกรีสูงสุดคือห้าถูกไหมห้าลบหนึ่งเนี่ยก็เท่ากับสี่เพราะฉะนั้นสี่เนี่ยคือจำนวนเว้าของมันอ่ะ เว้าคืออะไรตัวกราฟก็จะเป็นอย่างนี้จะมีการเปลี่ยนหนึ่งครั้งอ่ะสมมติลงมาอ่ะเป็นขึ้นนี่นับหนึ่งนับสองนับสามนับสี่อ่ะมีได้สี่ครั้งนี้นะแสดงว่าจะมีจุดสูงสุดต่ำสุดได้ทั้งหมดสี่แห่งใช่ไหม ส่วนในข้อนี้เนี่ยเป็นกำลังสองถูกไหม ลบหนึ่งก็เป็นหนึ่งแสดงว่ามีจำนวนสูงสุดต่ำสุดสัมผัสได้แค่หนึ่งที่แสดงว่าที่จุดนั้นเนี่ยจะเป็นสูงสุดหรือต่ำสุดสมบูรณ์ด้วยใช่ไหมเพราะมีอันเดียวมันก็สูงสุดอยู่แล้ว อ่ะแล้วทีนี้เราก็ ในโจทย์มันถามต่ำสุดนะมันก็ต้องเป็นต่ำสุดใช่ไหมเพราะมันมีแค่จุดเดียวมันจะเป็นสูงไม่ได้ อ่ะเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จบนะ
เพราะฉะนั้นเราก็น่าจะรู้กัน
อ่าคำตอบก็คืออ่า
ได้
x เท่ากับหนึ่งนะเป็นจุดต่ำสุดสัมผัสของกราฟนี้ นะครับ